คือท่อคันนี้ ไปสอน โอ้เสื้อเขาใส่ เอาทอดอันนี้ป่ะ
แม่น โอ้ยคันมาแต่คำชะโนดไหม
เอานี่คันมาแต่บอระบือได้เนี่ย
หัวว่าอยู่เห็นบอระบือปอแดงอยู่ เดี๋ยวออกมา เดี๋ยวยังรีบ
ฮะ
ขันพกน็อตพกกลางแล้วตัดแม่นถึง เอามา
25 ฟันป่ะเนี่ย
25ครับ
จับเบิ่งอะไรตัว
เจ้านับร่องกลางหรือร่องนอก
ร่องบนนู่นๆตัวนู่นๆแล้ว
โอ้ยแต่ได้นอนใต้ท้องรถนี่เย็นขนาดนะ
มากหลาย
ฮะ
มือนึงนี่มันเก็บเอา
ว่านอนใต้ท้องรถมันเย็นเด้ บ่เห็นบ่ไอ้ หมานมักเข้าไปนอน
เอาดิเอาไปไว้ทั้งรถด้วยนี่
นี่เอาออกมาเลย ข้าบอกมา
เอาไปไว้ ในรถทั้งรถเลย
เป็นหยัง
หาประกอบ
ใสบ่
ไว้ในรถเราเอาสายจับสายลงมา
เอาเกิดมันประกอบเจ้าสิเอาใส่แก๊สใส่ร่มตัดดิ
โอ้ยน็อตซื่อๆน็อตเบอร์17นะกูไปขันใส่มาให้ก็ได้ตัวอยู่นี่
ฮะ
หัวมันรูดไหม
หัวมันรูด
เออ ภาษาน็อต
มันบ่ได้ปีนเกลียวมันวะ
บ่ปีนเกลียวมีแต่มึงละปีนเกลียว มักปีนเกลียว
ผู้ใด
มึงอะละ
เย็นกันนะ
อะไร
เอามันก็บ่นละฮะ
เออบอกไปเอาสายร่มดันไปขับรถ โอ้
มันบ่ถึงเนาะ
บอกอัจฉริยะ แต่ละบัก
เจ้าไปอยู่ใต้ท้องรถเจ้าอย่าขุดหลุมเด้อ เวลาน้ำมันอะไรนะมันเสียซ้อเด้เจ้าจะไปสระเด้ นะ ขันน็อตเบิร์ดสู้โตไป ฮะ
หมดทุกตัวแล้ว
ใส่มาถึงมาไหนไป เราด่วนลูกค้ารออยู่ อันนี้คือ เรามาถอดเฟืองท้ายนะเฟืองท้าย F มี ลูกนี้ลูกเดียวนะฮะ เป็นเพาเป็น F แบบ25 ฟัน เฟืองท้าย F นี่ มันจะมี อยู่4รุ่น นะฮะ มันจะมี รุ่นเพลาข้างนี่มีอยู่4รุ่นมี25ฟันเฟืองนะฮะ ความยาว37นิ้วแล้วก็36นิ้วแล้วก็20ฟัน37แล้วก็36นิ้วนะครับ จะมี แบบ2รุ่น4รุ่น ถ้ามันมี25ยาว27เราก็ไปตัดเอาก็ได้นะครับถ้าไม่มีตัดปลายออกผมเห็นเขาทำอยู่ นะเพราะว่าช่างไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกอยู่แล้วนะฮะทำได้ ทีนี้ผมก็ ปกติ เฟือง F นอกนี่เขาแบบ เขาซื้อของนอกมานี่มันจะมีการตอกสลักไว้อยู่นะฮะ ส่วนมากจะมีเดี๋ยวเอาออกมาเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะเขาจะตอกไว้อยู่ ตอกโค้ดไว้อยู่ว่ามันเป็นรอบเฟืองไหน นะฮะแต่ถ้าเขายังไม่เปลี่ยนนะ แต่ส่วนมากก็จะตรงเป๊ะอยู่นะฮะ ลักษณะนี้น่าจะอยู่ประมาณถ้าเป็นเฟืองรถบัสพวกนี้นะครับ น่าจะเป็น838เนี่ย ครับ ของแท้ครับ ของแท้ FBR คันนี้คือเอามาจากวัด เอามาจากคำชะโนดเลยแหละนะฮะ คำชะโนดเลยในวัดบ้านหมู่บ้านครับหมู่บ้านคำชะโนดวัดคำชะโนดเลย
หรือสารลงออกไป
นะแล้วก็ขายไปที่บรบือ ขายไปที่บรบือก็ ซื้อคืนนะฮะซื้อคืนมา ก็ มันไม่ได้ขาย ก็เริ่มจะตัดเฟืองท้ายให้นะครับเพราะว่าอ่ะทีนี้เราแยกแล้วใครหา อยากได้เฟืองท้าย เฟืองท้าย6น็อตลักษณะนี้นะฮะ6น็อตแล้วอยากได้ ยางใหญ่นะ เป็นยาง900ขอบ20นะฮะกระทะ6รูขอบ20นี่มีเข้าแล้วพร้อมยางเลย เป็นยาง900นะครับ ยาง900ขอบ20นะยางสวยๆเลยมีทั้งมี6เส้นเลยนะครับ แต่เราเอาไปก็ต้องดูด้วยนะว่ามันชนไหมมันชนกับบังโคลนเราไหมนะฮะแต่ นะฮะคนไทยก็เป็นลักษณะนี้นะฮะบางคนก็ มีเฟืองท้ายเล็กนะฮะเฟืองท้าย6น็อตอย่างนี้ก็อยากได้ยาง9อยากได้กระทะใหญ่ยาง9บางคนอยากได้เฟืองท้ายใหญ่ฟูโซ่อย่างนี้ก็อยากได้ F เล็กนะฮะ เพราะ บางคนก็ความชอบไม่เหมือนกันนะฮะ แต่มี ต่างกันอย่างนี้
เนี่ยอะไรกันคนละคน
เฮ้ย ได้เอาไปแล้วเนี่ย เจ้าหัวเข่าแทงเลยพี่ เอาผ้าห้องไป เอาได้ขึ้นแม่แรงบ่ มันต่ำบ่
ขึ้นแล้วมัน
ฮะ นี่ฮะ แล้วมันจะมี FC เห็นในเน็ตนะ น็อตมันคายนะฮะ น็อตมันคายเคยเจอไหมน็อตตัวนี้มันคายออกมานะนี่ เวลาวิ่งไปวิ่งไปแล้วมันคายออกมาคายออกมา บางทีน็อตตัวนี้ บางทีเขาซื้อเพลาข้างเพลาข้างมาใส่แล้ว ตัวนี้มันหลวมเกินไปนะฮะ
อะไรตัวน้อยตัวสั่นใช่ไหม
มันก็ทำให้ขยับได้ นี่ตัวนี้มันขยับได้ รูมันใหญ่นะฮะ
เบอร์เอาอะไรก็ได้บ้าง
นี่อันนี้มันฟิตเลยอย่างเงี้ยบางทีรูมันใหญ่เกินไปนะฮะ
แก
มันก็ขยับเคลื่อนได้นะฮะแก้ก็ไม่หายลองเปลี่ยนเพลาข้างดู
ไปพวกแบน
นะฮะบางคนก็ทำเป็นน็อตเปเปอร์ไปเลยก็มี โอ้โหซัก หน้าผากมันดิ ยกขึ้นอีกบ่พี่ ตัวนี้เป็นเครื่อง HO7C เป็นลมดูดนะครับลมดูดธรรมดา ปิดตำนานไปอีกหนึ่งคันนะฮะ ตอนเรามาแรกๆสวยๆนะไปดูย้อนดูคลิปเก่าได้ครับเป็นรถคำชะโนด นี่ออโต้โอเว่นทัวร์ เร็วๆมันสิ10นาทีเลยนี่ ลูกค้าท่าเบิ่งอยู่นี่แม่ FC ท่าเบิ่งอยู่นี่ ว่ามันรหัสมันอยู่ว่างใด ขันน็อตเบิดไปมันก็สิออกยากแหละ ฮะ ตกไป ยกขึ้นอีกได้บ่ลิบ สุดแล้วบ่
เดี๋ยวหาคำสั่งก่อน
ฮะ
หาคำสั่งก่อนครับ
โอ้ยเอาไอ้น้ำอย่างไหนผู้ใดไม่เหี่ยวใส่น้ำนี่
บ่เอาไปมาสีดับ
ฮะ
มันมาสีดับไฟ
โอ้ สวยอยู่ครับเฟืองท้าย FBR ไม่แล้วไปเดี๋ยวนี้ เฮ้ย เอายกขึ้น เล็บ ยก เอาขึ้นอีก
เดี๋ยว
เฮ้ยดับเลยดับเลยได้พอแล้วพอแล้ว แม่
ไว้แม่มึงถังเงินล้มไว้แม่มึงอย่างนี้ เอาหมอไอ้ไม่แรงออกไป
ไม่ได้เอาไว้ลิฟ
เดี๋ยวใส่ก็มาใส่รถเด้อกูมาใส่แม่น
เป็นหยัง ไปอันดึงผ้ามาหน่อย
เอาดึงผ้าไป
ดึงผ้าไปเจ้ายูหำออกมา เราจะเอาเผาสองมือดิ สองมือดิ เออ โอ้ เฟืองสวยเลยวะ ผมดูแล้วน่าจะเป็น 838 ครับ
89 40